สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบหก มีนาคมค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะที่กดถูกใจ กดติดตาม และฝากแชร์ให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งค่ะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้นะคะ เช้านี้ค่ะ ลมหนาวจากจีนแผ่ลงมาถึงภาคอีสานด้านตะวันออกแล้วค่ะ ในขณะที่มีความร้อนปกคลุมไทยตอนบน ทำให้มีพายุฝนฟ้าคะนอง ในภาคอีสาน ภาคตะวันออก ภาคกลาง จากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดเอาความชื้นเข้ามาค่ะ และฝนชุดนี้นะคะก็จะอยู่ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม และชุดต่อไปค่ะ ในวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ เก้า เมษายน รอตั้งรับค่ะ และตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้กันค่ะ ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้มีอากาศร้อนถึงร้อนจัด กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ขณะที่มวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทำให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมไทยตอนบน ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบางแห่ง ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพค่ะ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัด และระวังอันตรายนะคะ จากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงด้วยค่ะ ส่วนภาคใต้ ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมเริ่มมีกำลังอ่อนลงค่ะ ทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง คลื่นลมนะคะ บริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน มีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ ชาวเรือควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ภาคเหนือในวันนี้นะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง บริเวณจังหวัดกำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง บริเวณจังหวัดสกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง บริเวณนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี นครปฐม กรุงเทพมหานคร และปริมณฑลด้วยค่ะ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองค่ะ ร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรงบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว และฉะเชิงเทราค่ะ ส่วนที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่ง ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน วันนี้นะคะมีฝนฟ้าคะนองค่ะ ร้อยละสิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ เตือนฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนค่ะ มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ประกอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น โดยมีลักษณะของฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อน ปกคลุมไทยตอนบน ทำให้มีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ในภาคเหนือ ภาคกลาง และขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออก ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางพื้นที่ค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย